สวัสดีค่ะบรรยากาศยามบ่ายนะคะแม่ดาก็จะไปเปิด สปริงเกอร์นะคะ เปลี่ยนน้ำนะคะ เมื่อกี้ก็พัก ก็ตอนนี้ก็จะเปิดน้ำแล้วก็จะเปลี่ยนทางนะคะ มาทางส่วนหางแล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ได้แล้วฝั่งทางนู้นนะคะ แดดร้อนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เปิดอยู่ทางนี้นะคะ ก็ชุ่มฉ่ำแล้วเนาะ ก็จะเปลี่ยนทิศทางนะคะ ต้องกางร่มเพราะว่าเดี๋ยวเปียก ทีนี้ก็จะเปิดฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็เปิดด้านข้างนะคะ เปิดส่วนหางก่อนเนาะ แต่น้ำมันพุ่งไม่แรงนะคะ น้ำมันพุ่งไม่แรงไม่ถึงกัน ไม่ถึงกันเลย น้ำพุ่งไม่แรง มันก็เลยไม่จอดกัน ตรงน้ำไม่ถึงมันก็จะแห้งนะคะ ตรงไหนที่มีน้ำหน่อย ก็เขียวนะคะ เออ น้ำมันไม่พุ่งแรงเนาะ แต่ถ้าสองอันนั้นมันพุ่งแรง แต่ว่าอันนี้พุ่ง ความจริงมันน่าจะแรงกว่านี้นะ อุ้ยแต่ว่าลมแรงมากเลย ลมแรงแรงดูดอกไม้ โอ้โหนู่นนู่นนู่น มีส่วนทางนี้แหละที่น้ำเบา แต่มา ฝั่งทางนี้ก็แรงเกินนะคะ แรงจนเลย เลยหญ้าลงไปข้างล่างนะคะ ทั้งๆที่เราเปิดอยู่แต่ว่าน้ำมันพุ่งกระจายไปไกล มันก็เลยหญ้าข้างบนก็เลยเหมือนไม่ได้น้ำ น้ำมันแรงเกินไปหรือเปล่า เอาสปริงเกอร์ตัวใหญ่นะคะ มาตั้งไว้ฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าดอกไม้เริ่มแห้งแล้ว ตั้งไว้ฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็ไปเปิดน้ำมา อืม ดอกอันนี้สวยจังเลย ดอกกุหลาบทางนี้ก็สวย ดอกอันนี้คือดอกอะไรเนาะนี่สีเหลืองนี้ก็สวยเหมือนกัน อ้าว แต่ว่าต้นของมัน มีด้วงมีหนอนนะนี่ ไปเราไปเอาสายยางมา นั่น เปิดน้ำแล้ว น้ำพุ่งกระจาย น้ำแรงดี มาเรามาเขียนรายชื่อให้ FC ต่อนะคะ
ของเอสแอนก็จะปิดตอนประมาณสามทุ่มนะคะ FC
เขียนรายชื่อให้ FC ต่อเด้อ
แจ้งให้ FC ทราบนะคะจ้ะ
โปรโมชั่นสามกล่องร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
อืม เพราะว่า เอส เอ็น จะปิดรับ นะคะ ตอนสามทุ่มเนอะ FC
สามกล่องร้อยเก้าสิบเก้าบาท ส่งฟรี
คุณพรทิพย์ขุนสมุทรเขียนให้แล้วนะคะ
ดูนะ FC ส่งรายชื่อมาทางไลน์ก็เราก็เขียน
อืม นะ ไหวนะ ไหวนะอืม
นะ พอไหวพอไหว
ไหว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 
อืม
เดี๋ยวเปิดไลน์ก่อนนะคะ เพราะว่าเผื่อ เผื่อแบบว่ามีชื่ออะไรชื่อตกหล่นนะคะ
อืมนี่ตัวอย่าง
นั่นน่ะ อ้าวหมดแล้วนะคะ
โอ้
นั่น
โหมาแล้ว
โอ้โหมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
สวัสดีค่ะ
หนูแอนอยู่คนเดียวเหรอคะอยู่กับแม่ดาแล้วก็พี่อนุวัฒน์ค่ะ เหมือนเหมือนเมื่อเช้า
ต่อนะคะ
อ่ะเขียนแล้วเด้อพี่ระดานาวีขา
เขียนให้
อืม เรียบร้อยค่ะเรียบร้อย เสือได้ยินไหมเนี่ย <laughs> เสือได้ยินนะบอกไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะออกไปทางนั้นก่อน
งาน
ให้เสือได้ซื้อผลไม้มา
งาน
ไหนรูปน่ะเสือน่ะ คือคนหล่อหายากแค่เนาะ เสือ คุยงานบอกเอออ่ะ รับโทรศัพท์เด้อ โอ้คนหล่อก็ไม่รับโทรศัพท์เนาะ เห็นไหมคนหล่อก็ไม่รับโทรศัพท์เลย FC เอ้ย เราจะอ่ะไลน์ไปบอกกันละกัน เสือฝากซื้อ ผลไม้ เออปุ๊ก็ได้ ปุ๊อยู่ไหมปุ๊ไปรับเด็กนักเรียนเหมือนกันน่าจะไปด้วยกันโทรหาปุ๊ก็ได้เอ้า นี่
ภรรยาโรคจิตเพราะอยากฆ่าสามีจึง
ก็ไม่รับโทรศัพท์อีก
ไล่ล่าของศัตรู ทุกวันเขาทำตัวบ้าๆบอๆที่หน้าหมู่บ้าน ก็
ใครที่ยังไม่เคยยิงโฆษณาบน
แอนเขียนสายใจและครอบครัวหน่อยจ้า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  คุณสายใจ ไรสอนและครอบครัวนะคะจ้ะ
ลียานันท์
เรียบร้อยค่ะเขียนให้แล้วนะคะคุณนิสารัตน์คำคำลาและครอบครัวค่ะได้เลยค่ะ
สีใส อืม
และครอบครัวค่ะจ้า เขียนให้แล้วค่ะเขียนให้แล้วจ้ะ
สีใส
คุณรัตนานะคะคุณรัตนาเป็นภาษาอังกฤษก็เขียนให้แล้วเด้อค่ะจ้ะหนูเขียนให้แล้ว จ้ะ คุณสว่างบุตะทีบุคุณสว่างบุตะตะเคียนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเขียนนะเขียนเพิ่มนะอันนี้ บุ ตะเคียน นะคะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะพี่หัวเราะอะไรคะพี่ นะเล่นเหมือนเด็กเนาะ เล่นเหมือนเด็กอีกแล้ว เล่นเหมือนเด็กอีกแล้ว
อ๋อแม่ดายังมีอยู่เหลือว่างอยู่เหลือตรงนั้นน่ะ
ก็ว่างอยู่นี่
มีอยู่มันมีแบบน้อยๆน้อยๆ
มันว่างก็เขียน
เก็บไปซะนี่มาเอานี้เลื่อนขึ้นไปนี่
เนี่ยไปทางนี้ก็ได้นี่เลื่อนไปนี่
เลื่อนไปโน่นก็ได้แล้วนะ
ว่าง ว่างก็เขียนได้อยู่นี่
เออไม่นี่ทางนี้เนี่ยนี่มันอยู่นี่นี่ไปนี่เอานี่ออก
อืม ก็เขียนได้อยู่
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยทำอืมเอาเอา
ก็ตรงนั้นก็ม้วนก็เก็บก็ไปทางโน้นก็จบ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่อันนี้มันเป็นแบบว่างไง
สวัสดีค่ะ